บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
จ่ายเงินจ่ายเงินเยียวยาครั้งใหม่ค่ะคุณผู้ชม หกสิบห้า จังหวัด อย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์เช็ควงเงินและในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ จะมีการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีธนาคารออมสินที่มีการดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน รอบนี้ หกสิบห้า จังหวัดครม.มีการอนุมัติออกมาแล้ว ตรวจสอบเช็คสิทธิสถานะในการโอนเงินได้เลยค่ะ เหนืออีสานกลางใต้มีจังหวัดไหนบ้าง ครัวเรือนละ เก้าพัน บาท อัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะวันนี้มีความคืบหน้าสำหรับพี่น้องประชาชนหลายคนที่รอคอยในการจ่ายเงินเยียวยาครัวเรือนละ เก้าพัน บาทสำหรับ หกสิบห้า จังหวัดหลังจากที่คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะคะมีมติเห็นชอบในหลักการเงื่อนไขและก็วิธีการค่ะสำหรับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการจ่ายเงินเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพร้อมมีการอนุมัติงบกลางนะคะรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือว่าจำเป็นกว่า หกจุดหนึ่ง พันล้านบาทค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วม หกสิบห้า จังหวัดสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะในการจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือในครั้งนี้ครัวเรือนละ เก้าพัน บาทนั่นเองค่ะโดยให้ทางกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.นะคะเป็นหน่วยงานนะคะที่มีการรับงบประมาณแล้วก็จ่ายเงินผ่านบัญชีธนาคารออมสินที่มีการลงทะเบียนไว้แล้วก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนทั้งนี้ค่ะ หกสิบห้า จังหวัดฟังให้ดีนะคะใครที่ลงทะเบียนไว้แล้วค่ะให้จังหวัดที่ประสบภัยนะคะเร่งสำรวจตรวจสอบความถูกต้องหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการช่วยเหลือนะคะให้แล้วเสร็จภายใน เก้าสิบ วันหลังจากที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยน้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินเยียวยาอย่างทันท่วงทีเร่งด่วนตอบโจทย์แล้วก็ตรงใจด้วยค่ะ
ครม.ได้ อนุมัตินะครับ เงินเยียวยาสำหรับ สถานการณ์อุทกภัยนะครับหรือน้ำท่วม สำหรับปีที่ผ่านมานะครับซึ่งในวันนี้ครม.ก็ได้มีมติ อนุมัติงบกลาง นะครับได้มีมติอนุมัติงบกลาง เป็นจำนวน หกพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้าน เก้าแสนแปดหมื่นหกพัน บาท นะครับเพื่อเป็นการเยียวยาให้แต่ละครอบครัวเป็นรายครัวเรือนนะครับครัวเรือนละ เก้าพัน จำนวนทั้งสิ้น หกแสนแปดหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครัวเรือน นะครับเริ่มเงินเยียวยาน่าจะเริ่มได้ภายในสัปดาห์หน้านะครับเพราะว่ามีจำนวนแล้วมียอดแล้วนะครับส่วนการวางแผนในการจ่ายนะครับก็จะเป็น ขั้นตอนของปภ.ที่จะไปกำหนดต่อไปนะครับแต่ตอนนี้ท่านครม.ได้อนุมัติวงเงินแล้วครับ
ทั้งนี้นะคะมีข้อมูลข่าวสารออกมาล่าสุดจากกรมป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.ค่ะได้มีการเน้นย้ำจังหวัดนะคะที่ได้รับผลกระทบแล้วก็มีพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบกว่า หกสิบห้า จังหวัดค่ะให้ถือปฏิบัติแล้วก็เร่งดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตามที่มติครม.ได้มีการอนุมัติตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขวิธีการจ่ายเงินออกมาและที่สำคัญนะคะในส่วนของพื้นที่ทั้งหมดค่ะ หกสิบห้า จังหวัดเตรียมที่จะจ่ายเงินโอนตรงเป็นกรณีพิเศษให้กับพี่น้องประชาชนครัวเรือนละ เก้าพัน บาทเมื่อมีการตรวจสอบเอกสารถูกต้องเรียบร้อยจากทางจังหวัดและก็อำเภอรวมไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยค่ะคุณผู้ชมในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะใครที่ยังไม่ยื่นเอกสารยื่นคำร้องขอรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือทั้งที่ยื่นคำร้องแล้วที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะจะสามารถเช็คผ่านระบบออนไลน์หรือว่าเว็บไซต์ได้นะคะคุณผู้ชมและทีนี้ค่ะปภ.ออกมายืนยันนะคะว่าในส่วนของทางปภ.ค่ะจะได้ยืนยันแล้วก็นำส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารออมสินเพื่อโอนเงินให้กับผู้ประสบภัยตามบัญชีที่มีการส่งมาและตามมติคณะรัฐมนตรีและให้พี่น้องประชาชนได้รับการจ่ายเงินเยียวยาครัวเรือนละ เก้าพัน บาทอย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆนะคะเชื่อว่าหลายคนไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ในการรอรับการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมแล้วและมีการอนุมัติออกมาแล้วซึ่งการอนุมัติในครั้งนี้นะคะมีอัตราในการจ่ายเงินในรูปแบบของการเหมาจ่ายในอัตราเดียวเลยครัวเรือนละ เก้าพัน บาทโดยให้ทางธนาคารออมสินจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบผ่านบัญชีของทางธนาคารออมสินโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนทั้งหมด หกสิบห้า จังหวัดไหนใครที่ไปลงทะเบียนแล้วรอคอยการจ่ายเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากค่ะคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ